การกินแบบ Flexitarian ค่ะ อันนี้อธิบายให้ลูกเทรนโดยเฉพาะนะคะ คิดว่ามีประโยชน์ก็เลยอ่ะเดี๋ยวอัดเป็น reel ให้เลย แล้วก็อธิบายหลายคนให้รู้เลยนะคะ การกิน Flexitarian เนี่ยคือการเอาคำสองคำมาบวกกันนะคะ คือคำว่า flexible ที่แปลว่ายืดหยุ่นนะคะ กับคำว่า vegetarian ที่แปลว่าการกินมังสวิรัติพูดง่ายๆก็คือการกินมังสวิรัติแบบยืดหยุ่นก็คือไม่ได้กินทุกวันนะคะ ซึ่งการกินแบบ plant based diet นะคะ มีงานวิจัยออกมาเยอะมากว่าช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็เรื่องของการลดภาวะโลกร้อนนะคะ ที่เกิดจากฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆ รวมถึงบางคนนะคะ ที่กินพวกเนื้อสัตว์แล้วอาจจะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ การกินแบบ Flexitarian เนี่ยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะขาดสารอาหาร ถ้าเกิดว่าบางคนนะคะที่กินเจค่อนข้างเคร่งครัดมากเนี่ยอาจจะขาดวิตามิน B12 เพราะวิตามิน B12 เนี่ยจะมีอยู่ในพวกเนื้อสัตว์หรือไข่เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่ากินแบบ Flexitarian เนี่ยจะลดความเสี่ยงตรงนี้ลง เพราะว่าก็ยังมีบางมื้อที่จะกินพวกเนื้อสัตว์อยู่ ลักษณะการกินของ Flexitarian นะคะ ก็คือยังกินพวกคาร์โบไฮเดรตเหมือนเดิมนะ เป็นพวกข้าวแป้ง complex carb เหมือนเดิม ผักเหมือนเดิม แล้วก็ผลไม้เหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวโปรตีนเนี่ยจะเน้นการกินโปรตีนที่มาจากพืช ธัญพืชต่างๆ หรือว่าจะเป็นโปรตีนที่มาจากนมหรือไข่ จุดที่น่ากังวลอีกอันนึงนะคะ ก็คือการขาดโปรตีน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ การกินโปรตีนที่มาจากพวกพืชหรือเต้าหู้ มักจะได้ปริมาณน้อยกว่าโปรตีนที่มาจากสัตว์ ดังนั้นถ้าเกิดใครนับสารอาหารเป็นก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็หาเติมโปรตีนเข้าไปก็จะไม่ขาดละ